ตอนค่ำค่ะทุกคน ค่ำนี้เราก็มาเฮ็ดสปาเกตตี้ให้เด็กๆกินนะคะ สปาเกตตี้หมูซอสมะเขือเทศ หอมมากทุกคน เนี่ย ได้ที่แล้ว น่ากินมากๆเลยจ้า เยอะเลยนะ มันมืดเนาะค่ะนะ สีมันก็เลยไม่สวย
เนี่ย
เอาอย่าบัง อย่าบัง ของต้นหนาว น่ากินมากค่ะทุกคน หนาว หนาว อันนี้ น่ากินมากๆเลย
เอาก่อน
โอ้ เอาส้อม
เอาก่อน
<laughs> เอาส้อม อ่ะ
เอาตอน
ช้อนก็ช้อนค่ะว่าไป ไปกินได้ โอ้ อันนี้ของน้อง อ่ะ กิน ไอ้หนาวก็กินเหมือนกัน อ่ะ นั่งลง นั่ง ไปนั่งตรงโน้นไป เอา จับเอา จับเอา โอ้ มันร้อน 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 ได้ ได้
กำกับดูแล
แซ่บบอ
ดิจิทัลเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม
แซ่บบอ
นี่ โอ้โห ผ่านมา
น่าอร่อยจังเลย
นะครับ แซนด์บ็อกซ์
ต้นหนาวมากคักทุกคนค่ะ สปาเกตตี้ ต้นหนาวมากคัก มาเบิ่งน้องโตเกียว อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
นี่ครับ
มาเร็ว โอ้ น้องโตเกียวหมูยั่วๆเลย เห็นไหม หมูเยอะเลย กินเลยครับ
ที่เรียบร้อยแล้ว
กินเลย
เปิดตัวแซน